Иди сюда.
อีป้า จูบัสเตอร์
I need to follow her.
follow เฮียอะไรแล้วมันตามเราแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทปิ่นโตอีกรอบนึงแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blackberry Part สาม เล่นต่อกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราโดนจับตัวนะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาในความมืด เราหนีจากแม่มดได้ แต่เราแอบตามเธอมาครับ ตามเธอมาที่คฤหาสน์หลังนี้ แล้วเราก็หาทางลอบเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้สำเร็จ โดยการลงมาที่ห้องใต้ดินครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านนี้ เธอกับผัวใหม่ของเธอกำลังรวมหัวกันทำอะไร ถ้าเป็นตามเอกสารที่เราเจอในคลิปที่แล้ว เธอจะมีพิธีกรรมลึกลับนะครับ ตอนหกโมงเช้า ตอนนี้มันเลยเที่ยงคืนมาแล้ว เราต้องรีบหาหลักฐานให้เจอ และพิสูจน์ให้ได้ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องห้ามตายนะครับ เราลงมาที่ห้องใต้ดินแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง มีเอกสารครับ Some Psychopath Psychopath Poem เป็นบทกลอนของคนโรคจิตนะครับ มีเลขเจ็ด มีเลขแปด อืม ด้านหลังเป็นโค้ดนะครับ แปด ผมเคยเจอเลขเจ็ดมาแล้วในหลักที่สอง เท่ากับว่ามันเป็นโค้ด แปดเจ็ด something อืม ต้องระวังว่ะ ดูเหมือนด้านล่างจะเป็นห้องเก็บไวน์นะครับ โรงบ่มไวน์ ซึ่งแมปนี้ก็ดูคุ้นๆกับเกมบางเกมที่ผมเคยเล่นมาแล้ว ไปเผาเลยมัด ไหนๆก็ไหนๆแล้วมา เฮ้ยอุ้ย กำแพง กำแพง ตกใจ เนี่ยจะเป็นต้มยำเกมผีก็ได้นะครับ รวมทุกอย่างที่เราคุ้นเคยมาไว้ในเกมนี้ เอ่อ โรงบ่มไวน์นี่เหมือนเกม Pacify นะ ที่มันต้องเผา เผาไล่วิญญาณผีอ่ะ เหมือนมากเลย แล้วข้างบนอาจจะเหมือนด้วยก็ได้ โอ้กว้าง กว้าง กว้างมาก กว้างขนาดนี้ถ้าเจออะไรสักอย่างก็คง วิ่งหนีกันสนุกจนหลงทางกันแน่นอน อ่ากระดาษอีกแผ่น สี่ครับ แปดเจ็ด ตืดสี่ เป็นโค้ดนะครับ เจอสามตัวแล้วฮะ อ่า
Проход закрыт.
นี่ไงทางขึ้น
Замечательно, гениально.
ทางโดนปิดเลย แม่งเอ้ย เยี่ยมจริงๆ แปดเจ็ด ตืดสี่ ที่นี่มีกระสุนปืนด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหยิบใช้ได้ไหม เก็บไม่ได้อะถ้ามีอาวุธจะดีมากเลยครับ เฮ้ย ยิงอีป้านั่น เนี่ยเตาเผาถ่าน นี่คือห้องเผาผีของเกม Pacify นะเว้ย ใช่เลยอะจิ ใช่เลยอะ แปดเจ็ดตืดสี่ เดินเดินอยู่กูจะเจออะไรไหมเนี่ย กระดาษหรือเปล่านะ มีคนดูทีวีตรงนี้ด้วย อ่ะ เจอแล้ว สองแปดเจ็ดสองสี่เจอโค้ดตัวสุดท้ายแล้วครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าโค้ดพวกนี้มันก็ไม่สำคัญเท่ากับโค้ด Nutpinto คือถ้าคุณไปแจ้งโค้ด Nutpinto กับเพจ OPHTUS นะ บอกเขาว่าอยากจะซื้อแว่น OPHTUS จังเลย ใช้โค้ด Nutpinto ได้ไหม ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ นอกจากจะได้แว่นดีๆ ที่เอาไว้ป้องกันสายตาเวลาเล่นเกมแล้ว คุณยังได้ส่วนลดด้วย อย่าลืมนะครับไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วบอกเขาไปนัทปิ่นโตแนะนำมานะฮะ ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย เข้าแบบงงๆ แปดเจ็ดสองสี่ slash นัทปิ่นโต
Последнюю цифру пароля можно и угадать.
นี่น่าจะเป็นหลักสุดท้ายของ password แล้วนะ ฉันว่าอย่างนั้นเนี่ย แต่มันเอาไว้เปิดอะไรล่ะครับ มีแมลงสาบไต่ด้วยอ่ะ เปิดอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเชื่อมกับห้องที่แล้วที่ผมเห็น เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมจำได้ว่ามีบางเกมที่ใช้ห้องใต้ดินเหมือนกัน แล้วมันจะมี เหมือนห้องที่มันล็อกผีไว้อีกตัวป่ะ อันนี้บันได
Эдвард будет вне себя от радости, когда увидит его.
เอ็ดเวิร์ดต้อง happy แน่ๆเลย ไอ้เหี้ยแม่งลงมาแล้วว่ะ กูซ่อนก่อน กูซ่อนใต้บันไดก่อน ป้าเดินลงมาแล้วครับ
Он такой жирненький, такой сладенький.
เนื้อของคนนั้นอ้วนมาก มันต้องหวานแน่ๆ นี่ผมว่ามันเป็นลัทธิคนกินเนื้อคนครับ แปดเจ็ดสองสี่ เราแค่ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ก็พอแล้ว ป้าเดินไปทางนู้น เราก็สวนขึ้นทางนี้อะดิ
Очередной кодовый замок. Помнится, на записке в сарае на обратной стороне была
Он как вишенка на торте его предыдущего.
ได้แล้วอะ ได้แล้วอะ รอดแล้วอะ ต้องหาหลักฐานในบ้านนี้ แต่เหมือนผัวมันชื่อเอ็ดเวิร์ดอะ จะยังอยู่ในบ้านด้วยนะครับ กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ล็อก บ้านข้างบนไม่เหมือนว่ะ ข้างล่างนี่ใช่ทางดุ้นเลย เกม save ครับ ปืน
Пистолет и записка. Символично.
มีกระดาษกับโน้ต เหมือนเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง โน้ตฆ่าตัวตายหรือเปล่า กูเก็บได้ไหมเนี่ย เหมือนมีใครตายด้วยปืนกระบอกนี้นะครับ โน้ตจากผู้ต้องขัง หรือว่านักโทษที่ถูกจับมาแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับ ภาษานั้นอ่านไม่ออก มีคนเครียดจนฆ่าตัวตายที่นี่เลยครับ โดนจับมาขังไม่ไหวแล้ว เพราะว่ายังไงก็ต้องถูกกิน
Господи, сколько крови!
เฮียอะไรวะเนี่ย
Иди сюда.
อีป้าง จูบัสเตอร์
I need to follow her.
Follow เฮียอะไรแล้วมันตามเราแล้วเนี่ย I don't need to follow her. I need to run. Run as fast as possible. I can't run. แม่งเอ้ย โดนป้าแดก มาจากไหนแล้วใครจะไปรู้ล่ะเนี่ย
Пойду позвоню по телефону и в очередной раз...
ฉันจะโทรหา เขาอีกครั้งหนึ่ง
Не спрячешься?
กูจะซ่อน
I need to follow her.
ที่ไหนล่ะเนี่ย ออกไปนอกบ้าน เฮ้ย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  Juke Master แปลว่าออกนอกบ้านได้ เราหนีออกนอกบ้านกันครับ มีที่ไหนให้ซ่อนบ้างวะ
Пойду позвоню по телефону и в очередной раз навешаю лапши на уши ментам. <laughs>
I need to follow her.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Этот поросенок уж больно сочный. Можно оставить его до моего дня рождения.
อ้อมอ้อมอ้อมจุกจุกแม่งเดินวนซะ Juke Master ก้มต่ำไหมครับ ก้มต่ำระวังตัวมันจะไปไหนกันแน่ มันจะต้องพาเราไปเจออะไรบางอย่าง ที่มันซ่อนกันไว้ในบ้านหลังนี้ ขึ้นชั้นสองซะแล้ว มีรหัส
Этот он тут.
เอ้า มา เอาใหม่เอาใหม่ห้ามเปิดไฟเลยแม้แต่นิดเดียว ห้ามเปิดไฟเลยแม้แต่นิดเดียว
Пойду позвоню по телефону и в очередной раз навешаю лапши на уши ментам. <laughs>
I need to follow her.
Этот поросенок уж больно сочный. Можно оставить его до моего дня рождения.
ภาษาอะไรวะเนี่ย ปล่อยอีป้าไปก่อนครับ รอบนี้จะไม่เปิดไฟเลยแม้แต่นิดเดียวอะแต่เราเห็นประตูที่มีรหัสอีกแล้วนะ ไม่รู้ต้องหารหัสชุดใหม่หรือเปล่า หรือว่าต้องใช้รหัสชุดเดิม ถ้าใช้ของเดิมได้จะดีมาก แปดเจ็ดสองสี่ ประตูอะไรวะ มีรหัสด้วย
Нужно найти комнату с телефоном.
ต้องหาห้องที่มีโทรศัพท์ ข้างบนนั่นต้องมีห้องที่มีโทรศัพท์แน่ๆ
Блин, совсем забыла, я же оставила кишки на плите.
ไอ้ แม่ง เดินย้อนกลับมาอีก
О, углеводный коктейль.
ไอ้สัตว์เอ้ย กูขึ้นแล้ว ก็มาดิครับ คิดมึงวิ่งเร็วกว่ากู บ้านแม่งโคตรใหญ่เลย Holy shit ได้เห็นบ้านแล้วใหญ่มาก Oh my god Oh my god พ้นไหมวะเนี่ย
Ты где, балбес?
พ้นว่ะ กูทะลุขึ้นมาห้องใต้หลังคาเลย นี่มันห้องใต้หลังคาของเกม เนี่ย มันโมเดลเดียวกันเลยอะ กูทะลักขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงวะเนี่ย หนีได้ครับ กูได้วิ่งหนีป้านี่ยาวๆแน่นอน สเตลไม่ได้เรื่องเลยกู แต่ชั้นนี้มันก็ต้องมีของหรอวะ ถูกป่ะ What the fuck บ้าน Pacify ชั้นบนสุด กูจำแมปได้ มีทางลงสองทาง อย่างนี้ก็เล่นง่ายเลย ง่ายขึ้นนิดหน่อย ดับไฟหน่อย กันพลาด แต่บ้านใหญ่มากนะบอกไว้ก่อนถ้าเป็นอย่างนี้ห้องนอนครับ หาห้องที่มีโทรศัพท์ภารกิจยังเป็นเหมือนเดิม ฝั่งนี้ไม่มีโทรศัพท์ครับ โอเค เราเช็คทีละปีก บ้าวะ
Вот ты где!
ไอ้เหี้ย
Что-то подозрительно.
พ้นแล้วพ้นแล้ว กูไปลงอีกทางเลยดีกว่าถ้างั้นเนี่ย เราหนีตายขึ้นมาข้างบนได้นะครับ What อะไรอะ ไฟดับครับ
Что, и на покер не останешься? А у нас выигрывают.
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Ну что, мои дорогушечки,
อยากเล่นโป๊กเกอร์กับฉันไหมล่ะ
настало время сыграть в покер на выживание.
มาเล่น Survival Poker กัน อะไรวะเนี่ย ชวนกูเล่นไพ่
Правила просты. Три броска за раунд, всего двенадцать раундов.
โยนทีละสามครั้งทั้งหมดสิบสองครั้ง
Трое счастливчиков пройдут в следующий тур. А двое отправятся на съедение.
โอ้โห
<laughs>
นั่นเอ็ดเวิร์ดเหรอ
И первый ход за нашим новеньким Ричардом.
อ๋อ ผมเล่นเป็นอันเนี้ย ผมเล่นเป็น ผมเล่นเป็น มันคือเกมที่ผมเคยเล่นกับฟิล เราจะโยนได้ที่สูงสุดสามครั้ง เพื่อสะสมลูกเต๋าห้าลูกให้เป็นหน้าที่ดีที่สุดครับ ครั้งที่หนึ่ง เราเก็บอะไรดีอะ ผมจะเก็บ หนึ่ง สอง ห้า หกเหรอ ไม่เอา เก็บหนึ่งไว้ครับ หนึ่ง หนึ่ง ไม่เอา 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 เอา ได้แค่นี้ด้วย ช่างแม่ง เก็บตองหนึ่งแล้วกัน แล้วก็หาหนึ่งอีกสักสองตัวถ้าทำได้ครับ เฮ้ย ได้อยู่ หนึ่ง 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 สอง สอง แต่มันไม่ work อะ Total point
Том.
โอ้ยกดผิด กดผิด กดผิดอะเอาใหม่ เอาใหม่ ขอโหลดใหม่
Билл.
อยู่ดีๆ กูก็มาเล่นอะไรนี้ไง อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ครับเนี่ย
Ну что, мои дорогушечки,
มีคนโดนจับมานั่งตรงนี้เต็มเลยฮะ
настало время сыграть в покер на выживание.
คือถ้าเราเล่นไม่ดี คนคนพวกนี้จะถูกจับไปกินนะฮะ
Правила просты. Три броска за раунд, всего двенадцать раундов.
ปัญหาคือผมไม่ได้หาห้องที่มี
Трое счастливчиков пройдут в следующий тур.
โทรศัพท์ แต่ผมวิ่งมั่วมาเจอห้องนี้
А двое отправятся на съедение. <laughs> И первый ход за нашим новеньким Ричардом.
เอาใหม่ เอาใหม่ อุ้ยดีดี ห้า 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 ครับ ผมจะเก็บหก ยังไม่เก็บดีกว่า ทอยต่อ สองหนึ่ง แม่งเอ้ย งั้นเราเก็บห้าแต้ม อืม
Том.
ทอม
Билл.
บิล
Готман.
นี่เราเล่นกันห้าคนนะครับ
Алекс. Ричард.
อ๋อ เล่นห้าคน สองคนที่ห่วยที่สุดต้องถูกกินครับ อะไรวะเนี่ย สามสามสาม สาม หนึ่งสองสามไง หนึ่งสองสาม สี่ห้า สุดยอดไปเลยครับ สี่ห้า เราก็ต้องเลือกอันนี้ สี่สิบแต้ม
Том.
โอเค อันนี้คือ long street long street คือเรียง
Билл.
เรียงห้าตัวนะครับ
Готман. Алекс.
อยู่ดีกูมาอยู่ในวงโป๊กเกอร์ได้ไงวะเนี่ย
Ричард.
Это я больно голоден.
ทอยแล้วครับ ห้าห้าห้า เอาห้าอีกสองตัวดิ อุ้ยได้ว่ะ ได้ห้าสี่ตัว เราก็จะเก็บแต้มห้า ซึ่งเราเก็บไปแล้ว square โอเค
Том. Лакер.
ตอนนี้แต้มของพวกมันทอยกันไปนะครับเนี่ย
Билл.
ดูแต้มสะสมรวมข้างล่างผมมาชื่อริชาร์ด
Готман. Алекс. Ох и лакер же ты, Алекс. Ох и сукин же ты сын.
โอ้แม่งด่าด้วยวะ
Ричард.
โหแต้มมันโคตรเยอะเลย กูจะโดนแดกวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ขาดสี่ครับ ไม่ได้ ชิบหาย สี่ ไม่ออก เวรกรรมแล้วกูเก็บหนึ่งแล้วนะครับ
Том.
ตอม
Билл.
บิล
Готман.
แต้มผมตามมันนะเนี่ย
Алекс. Ричард.
สอง สาม สี่ เก็บสอง เก็บสาม เก็บสี่ครับ ห้า ได้แล้ว เย่เราเก็บช็อตครับ เรียงสี่ตัว
Том.
สอง สาม สี่ ห้า
Билл. Готман.
กูจะโดนแดกวะเนี่ย เป็นการเล่นโป๊กเกอร์ที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน
Алекс.
เกมแห่งความตายวะ
Ричард.
ทอยเลย คือมึงจะให้ห้ากูเยอะแยะทำไมในเมื่อกูกูเก็บห้าไปแล้วแต่ก็ได้ครับเราจะเล่น full house full house คือ ได้ห้าสามตัวแล้วก็อะไรก็ได้อีกคู่หนึ่งซึ่งผมจะลองเก็บสี่ไว้ ไม่ออก ชิบหายแล้ว สี่ yes full house เกือบไม่ได้แต้มแล้วกู
Том.
เทพกาชาวะ
Билл.
เกมผีก็มีเทพกาชาได้ครับ
Готман. Алекс. Ричард.
ริชาร์ด เฮ้ยอันนี้สวยได้เลขสามเยอะเก็บสามสามสาม ทอยเอาสามมาอีก เอาสามมาอีก ไม่ได้ครับ เท่ากับว่าผมจะได้แค่สามสามตัวเก้าแต้ม
Том.
แต่แต้มผมก็ไม่ได้แย่นะ
Билл. Готман. Алекс.
ไอสองตัวนี้แม่งนำโด่งเลย
Ричард.
รีเชิร์ต หกว่ะ หกมาแล้วว่ะ หกหก หกอีก ถ้าผมได้หกห้าตัวคือโป๊กเกอร์นะครับ อันนี้ผมเอาแต้ม sum ดีกว่า sum คือแต้มรวมทั้งหมดของลูกเต๋าห้าลูก เก็บห้าไว้ดีวะไม่เอาลองดู ไม่ได้ครับ เอาเป็นแต้ม sum หกสามตัวก็ได้นะ เออ
Том. Билл. Готман.
กูไม่เคยเล่นเกมโป๊กเกอร์ที่มีผีเป็นเจ้ามือมาก่อน
Алекс. Ричард, снова твоя очередь.
เออ ไม่รู้จะเก็บอะไรเลยกูเก็บสองแล้วกันครับ ไม่ดีละ ห้าห้าหก ห้าโอเค แต้มรวมยังสูงอยู่ไม่น่าเก็บสองมาเลยกู
Том. Билл.
ตอนนี้แต้มผมนำนะครับ
Готман.
แต่เราต้องการเลขสองเยอะๆกับเลขสี่เยอะๆนะ
Алекс.
ถึงจะมีโอกาสชนะ
Ричард.
ไม่ดี ไม่ดีเลยเต่าหน้านี้คือเราใช้เลขห้าไปแล้วใช้เลขหนึ่งไปแล้วแล้วก็ใช้ฟูลเฮาส์ไปแล้วด้วยเอาใหม่ ต้องการสองกับสี่ครับ สอง ไม่ออกเชื่อ เวรกรรมกู
Том. Билл.
แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่โดนกินหรอกเพราะว่าแต้มเราไม่ได้แย่มาก
Готман.
อยู่อันดับสอง
Алекс. Ричард.
เลขสี่ครับต้องเก็บสี่แล้ว เอาสี่มาอีกได้ไหมอ่ะ เอ้ยได้อีกสองตัวโอเค สิบสองแต้มไม่น่าเกลียด
Том.
สองร้อยแต้มแล้วเว้ย ถึงจะไม่ใช่ที่หนึ่งก็เหอะแต่ก็ไม่ใช่ที่โหลครับ
Билл. Готман. Алекс.
แต่กูยังไม่เจอห้องที่มีโทรศัพท์เลยอ่ะ
Ричард.
มาเก็บเลขสามกันเลขนำโชค ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคจบ จบตรงนี้สองร้อยแต้ม
Том, твой последний ход. Билл, жги. Готман, подведи черту. Алекс сейчас всех накажет. Ну что, мои дорогие,
เอาล่ะได้เวลา
настало время определить двух проигравших.
ระบุคน แพ้สองคนแล้ว
Напомню, только трое продолжат борьбу за жизнь. И это... Том,
ทอม
Ричард
ริชาร์ด แล้วก็
и... Алекс.
อเล็กซ์
Остальные остаются на своих местах. Эдвард подойдет персонально к каждому.
อ้าว
<laughs>
ที่เหลืออยู่นิ่งๆ
А счастливчики продолжат борьбу за свою бесценную жизнь завтра в это же время.
พรุ่งนี้ทุกคนต้องมารวมกันที่นี่อีก ก็คือสามคนรอดนะครับเรารอดแต่อีกสองคนโดนแดกสามคนที่เหลือต้องมา
Снова это место.
อ้าวโดนจับกลับมาที่นี่อีกแล้ว ทำไงอะ คือถ้าเราเข้าผิดห้องเราต้องกลับมาเริ่มตรงนี้ครับ นี่คือคนที่โดนจบโดนจับมาทั้งหมด สามคนที่เป็นผู้ชนะก็ยังโดนจับมาอยู่ดี ชิบหายเอ้ย
Она забыла закрыть дверь.
เธอลืมปิดประตูอ่ะรอบนี้ เรารีบไปแมนชั่นเลยดีกว่าครับ
В особняке, похоже, есть телефон. Я должен позвонить в полицию.
ดูเหมือนว่าแมนชั่นนั่นจะมีโทรศัพท์เราต้องหาโทรศัพท์ให้เจอ ประเด็นคือ
Дорогу я теперь знаю.
ตอนนี้เรารู้ทางแล้วครับแต่ครั้งที่แล้วเราหาแมนชั่นไม่เจอ เราหาโทรศัพท์ไม่เจอเลยโดนจับไปเล่นเกม สรุปคือมีคนโดนจับมาหลายคนมาก ที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องหาโทรศัพท์ให้เจอก่อนที่เราจะกลายเป็นผู้โชคร้ายนะครับ จากการเล่นโป๊กเกอร์นั่น
Необходимо действовать по отработанной схеме.
ต้องทำตามวิธีเดิม หาทางเข้าฉุกเฉินอีกรอบ
Приходится снова нырять в это логово.
กูต้องกลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
The phone is somewhere upstairs.
โทรศัพท์อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเราต้องโทรแจ้งตำรวจให้ได้ครับ สรุปว่านะฮะคลิปนี้เนี่ยคือการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะครับเรายังไม่สามารถจบเกมได้เพราะเราไม่เจอโทรศัพท์ครับ แต่ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์แว่วๆมาในหูคลิปต่อไปผมต้องหาให้เจอครับไม่อย่างนั้นสามคนสุดท้ายนี้ต้องเล่นโป๊กเกอร์กันแล้วผมอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ครับ วันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนคราวหน้า เราต้องแจ้งตำรวจเราต้องรอดเราต้องช่วยอีกสองคนให้ได้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ